สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีฟังวิทยุ FM นะครับของ Motorola GP 65DR นะครับเป็นตัวนี้นะครับ หรือจะเป็น Motorola 650 นะครับ ก็ตัวเดียวกันนะครับฟังก์ชันเหมือนกัน อุปกรณ์เหมือนกันนะครับ แบตแท่นชาร์จอะไรเหมือนกันนะครับ นะครับวิธีฟังวิทยุ FM ก็ไม่ยากนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับปึ๊บ นะครับ ถ้ามาเจอแบบนี้ความถี่ปกติแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะเข้าโหมดฟังวิทยุ FM นะครับ ให้ท่านกดปุ่มล่างนะครับตัวนี้นะครับ up down นี่ครับกดปุ่มล่างไปหนึ่งทีเพื่อจะเข้าโหมด วิทยุ FM นะครับเดี๋ยวทำพร้อมกันนะครับ กดหนึ่งทีนะครับเนี่ยกดหนึ่งทีปึ๊บ
แม่ค้าเจ้าของร้านบอกว่าทำคนเดียวแต่ขายหลายคน
นี่ครับโอ้เสียงดีนะครับ เสียงชัดแจ๋วเลยครับเนี่ยในที่อับสัญญาณนะครับ สังเกตความถี่อยู่ข้างบนเห็นไหมครับ FM เห็นไหมครับ
อาตมานึกถึงแล้วก็ทึ่งมากเลยทีเดียวอะ อะไรกันนะเนี่ย
90.5 นะครับ
แม่ค้าคนเดียวอะนะ
นะครับถ้าเราจะเลือกความถี่นะครับให้กดสแกนหนึ่งทีนะครับ
ทำอยู่คนเดียวอะแต่ขายอยู่หลายคน
มันจะสแกนหานะครับ
เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเวลาทำ
ปึ๊บ มันจะวิ่งเห็นไหมครับ ความ พอเจอความถี่มันก็จะหยุดนะครับ วิธีเลือก วิทยุนะครับกดสแกนอีกทีนะครับปึ๊บ เนี่ยครับ นี่ชัดแจ๋วนะครับนี่ขนาดอยู่ในตึกนะครับ ตัวนี้นะครับเวลามีวอเข้ามามันก็จะตัดเป็นวอนะครับ วอเสร็จคุยกันเสร็จนะครับ มันก็จะตัดเป็น วิทยุ FM นะครับ ออกจากวิทยุ FM นะครับ ให้กดซ้ำไปหนึ่งทีครับ ตัวนี้กดซ้ำหนึ่งทีนะครับกดหนึ่งทีนะครับปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ก็คือ ออกจากวิทยุ FM นั่นเองนะครับง่ายๆนะครับไม่ยากวิธีฟังวิทยุ FM ทวนอีกทีหนึ่งนะครับ ฟังวิทยุ FM กดปุ่มล่างไว้หนึ่งทีปึ๊บ นะครับ หาความถี่ก็กดสแกนนะครับปึ๊บ กดอีกหนึ่งทีแล้วหาความถี่ครับปึ๊บ นะครับ ออกจากวิทยุ FM กดปุ่มล่างหนึ่งทีครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ วิธีฟังวิทยุ FM ของ Motorola GP 65DR แล้วก็รุ่น GP 650 นะครับวิธีฟังวิทยุ FM ก็ไม่ยากนะครับลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดูครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ